ทุกคนมีหมาตัวหนึ่งที่แบบอยู่เรือนทางข้างแหละ เลาก็สิมักมาจอบ แต่มื้อใดที่แบบจินมาเลาก็สิมา ส่วนหมาเราก็บ่ค่อยวนนำผู้นำคนดอก จินก็เลยจานข้าว อันนี้จะเป็นต้มเนื้อ แล้วเราก็เลยสิเอาไปให้เลาอยู่นอกกิน อันดับแรกเราต้องหาถ้วยหาถาดก่อน เพิ่นก็อยาก แต่แต่ก่อนหั้นเลาเป็นหมางามเดะ มันกินอิหยังมาจักอย่างนี่แหละ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเลากินหยัง ย่างมาย่างมา แซ่บ ไป ตอนนี้สิพาทุกคนไปหาเขียดหากบ
โอ้กูบ่ได้ฮะมึง
อ้าว ลืมหยังบ่ลืม ลืมเอากระแจหัว ไปทุกคน เฮาสิพาทุกคนไป อั่น หากบหาเขียดนี่ ไปกันทุกคน เบิ่งหนทาง นี่ก็คือออกมานอกหน่อยหนึ่งทุกคน กะเส้นที่จินอยู่แท้ก็อยู่เส้นในเมือง แต่ว่าเราก็พากัน เอื้อยเพิ่นซื้อดินอยู่พี้ก็เลยได้ได้เฮ็ดคลิปคอนถอกคอนเทนต์อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งดูทุกคน ทุ่งนาก็ป๊าดโถ สะออน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามเขาเฮ็ด เขาเอิ้นว่านาแซง ทางไปบึงหว้า คนหลังจากกินข้าวแล้ว แล้วเราก็สิพากันไปขุด อ่า กะปูก็บ่รู้ว่าได้หยัง แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเอิ้นว่า อ่า เขาเอิ้นว่าเขาเฮ็ดนาแซง นาแซง แล้วพวกเราก็สิพากันไปหาขุดหาเขียดหากบเลยอยู่นาแซง มามาคอนเซปต์ยังคือเก่า ได้หยังก็เอาอันนั้นทุกคน เฮ้ย มึงมีมานำ มึงดูยิง มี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 ของมันบ่กล้าอยู่เว้ย คิดว่าสต็อปอะไรยิงเด้อ
อืม
เออพวกเราสิได้ขอเลยเด้อ ป้าแล้วมีผัก
หรือว่าในสอนวะเนาะ
มีหลายอย่างมาให้ปะ มาทุกคน อันนี้เขาสิมาเว้าถึงว่าอยู่เฮนั่นมีผักดังขม นี่คือต้นผักดังขมทุกคนแต่มันยังน้อยๆอยู่นี่ นี่ จะเป็นแบบนี้ นี่คือกกผักดังขม เอากะ นี่ สิเก็บ ได้หยังก็เอาอันนั้นเนาะ คือว่าบ่ได้ รู้เลยว่าสิได้หยัง เพราะเราบ่ หาไปเลย อันนี้คือกกผักดงขม สิเป็นกกน้อย แต่มันยังอ่อนๆอยู่ ส่ำนี้ก็พอดีแซ่บ หลายเติบอยู่ หลายอยู่เด้ โอเคปะ ไปหาต่อ นี่ขอขี่กระเดือน กระปูจ้า นี่คือกระปูน้อย เริ่มเห็นตัวผู้แล้ว มา ได้ได้หนึ่งตัว ปะ โอ้ย นี่เด้ผักหนอกมึง นี่เด้
หึ
สนุกเบียผักหนอกมันมีสมองเลย นี่เด้ ผักหนอกนา มันสิหอมกว่าผักหนอกตลาด เอาไปปลูกนะ อันนี้คือควายจุจีจ้า สิมาหาเบิ่งว่าเขาสิได้หยัง นี่คือจุจี แม่อีเบ้า
หึ
อีเบ้า
โอ้ คักแฮง
ปะ หาต่อ เลี้ยงงัวบ่ เอางัว โอ้
อ๋อ
เลี้ยงจะไปเพิ่นดำนานี่เหรอวะ โอ้แถวนี้นะ แม่นแล้วเขาได้น้ำห่วยเนาะ เออ
อ๋อ เฮ็ดว่าเขาต้องเฮ็ดรั้ว
สมมุติว่าเขาไปกันพากันเห็ดหัวเนาะหญิงเนาะ แต่แต่เจ้าก็ยังได้เบิ่งงัวคือเก่า
ก็ออกมาไล่เอาเพราะว่าตอนตอนเช้ามันแท้เดินเด้
อ๋อส่วนมันกำลังสีคำนะเราต้องไล่เมื่อเฮือน แต่ตอนเช้าเนี่ยเราปล่อยสบายเลยบ่เออ อืม เออเดินแถวๆหมองเราอยู่ กับพ่อนอนอยู่ตัวเขาก็สิว่าฉันแล้วมันเดินตัว
ไอ้สว่างเด้
อ่า เพิ่นเพิ่นมากจังซั่น หาเขียนหาปูอยู่เดี๋ยวนี้นะ อุ้ยมีคนลูกกี่ทั้งขา
ใช่
เอ๊ะเอิ้นเบิ่งไปใช้กระตูน ก็บ่มีเขียดเนาะท่านนี่บ่แม่นบ่เว้าดอก เขียดยากยาก ทำมากับบ่ เห็นอันคือว่าเอาหยังตันไว้ บ่ฮู้ว่าคือเอาตันไว้
กบปะจ๊ะ
บ่ฮู้แต่เอาคือว่าเอาขี้เหยื่อตันไว้
ได้กบคือพ่อโลดเจ้า
เฮ้ยคือว่าจังซั่นแหม
คนหมาน
อุ้ยเหมือนมันโอ้อีปู ปูจ้า
โอ้ลีนี่
ปูตัวแม่ เพิ่นเอาขี้เหยื่อตันไว้อะ
หามาอีก
บ่กลัวทุกคน มันง่ายอ่ะมันอ่อน แม่นต้น ตัวนี้นั่นเพิ่นออกเรียบร้อยแล้ว ออกแล้ว ป้าลายอยู่แต่กะ ข่อยงงน้ำเขียนบ่มีเขียด มันไปอยู่แถวใดจะฮู้อยู่บ่ อ๋อ ปกติทงไร่ทงนาเนาะ มันต้องมีเขียดคือนี่บ่มี เห็นแต่ปลาหาหลายๆ แม่นปลามันมาแต่ไส
เขาจิรอจะแถวใดเขาจิรอ
ป้าว่าจะคือหลาย แม่นบ่จะก็ไล่เมื่อให้เขาเลยบ่เลยว่าได้ใดไล่แต่ว่าเฮา อ๋อ อ๋อก็ตั้งตั้งซอยตั้งหาที่เฮาที่เขาเพิ่นก็ไล่ให้เฮาว่าสิเนาะ ทุกคนเฮาสิพาไปเบิ่งเพิ่นนั่นเขาเอิ้นว่าดำนา
นานาแซงเพิ่นเนาะ
นาแซงค่ะ มาเอามา คอยกิโล แล้วก็แม่นเลยนี่เป็นกระปุกกระปุกนะ เป็นน้ำใจแต่เราบริไทย
ดำเลยบ่ อ้าเป็นตะม่วนแท้แม่
เบิ่ง
สบายดีแม่
สบายดี
อ้าคือคักแท้
หาเสียงเลย
มาหาลูกนี่เด้ หอยกับปูแต่กระทงบ่บ่ลุ่งดอกบ่ได้
โอ้ย มันเคยหามันก็บ่ได้เฮ้ยมันเคยมันก็ได้แหละ
ดำเป็นอยู่บ่หญิง
ดำเป็นให้เฮาเฮาคอดำนำได้บ่
โอ้ยมันสิเบื่อนั่ง
สิเป็นเพียง
ร้องเลย
บุเกิบบุนี่ลงได้
ได้
มันบ่ได้อยู่
เอ้าบ่ได้บ่ได้ไถบ่ เอ๊ะ เป็นอยู่บ่
บ่บ่บ่ได้ถอดเลยเนาะมีแต่อุ้มสิเนาะ อุ้มแล้วก็จับ จักจักกกป่ะแม่
แล้วเฮ้ย
ทำทำนี่เนาะประมาณสี่ห้ากกเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปหักคอกาแล้วไดเปล่าว่ามันดำตายเป็นแถวบ่
บ่แล้ว
ก็ก้อนยังไงลงก็ได้
แม่นถอดใส่ลำมันก่อนแบบนี้ ยังมาพี่ ประมาณนี้
ฮะ
นี่
เอ๊ะ
บ่ได้ฮักคอกล้าเพิ่นเด้อก็เว้าให้ข่อยว่าข่อยฮักคอกล้า ถ้าเบิ่งเงินถ้าเบิ่งเขาเบิ่งเฮาดำเด้อว่ามันสิงามบ่หรือมันสิตาย
แม่นแม่นเบิ่งดอกค่ะ มันเคยไง
ค่ะ ก็เคยอยู่ตอนยังน้อยแม่
งาม
แต่ตอนใหญ่มากก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืมก็หาเหลือเหตุการณ์มันก็บ่เฮ็ด
เพราะว่า แม่น
น้อยนี่บ่จังอ่ะ
อ่าดินจัดสรรแม่ แต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อยู่ใส่ในเมือง คน ว้าวไอ้ข่อยดำเป็นเด้อดำเป็นเด้
เป็นแล้วยังจะเป็น
อ
เขาก็เห็นจะคน
บ่ฮู้เฮาคือบ่ได้ดำเงียบ ต้องดำเงียบ
บ่มีหยังก็ได้ชื่อแห้งงามแห้งดีลูกเว้ย
ชื่อแฮงงามบ่เฮาผัดบุดดำซื่อ
อืมดำชื่อมันดี
เห็นเห็นเมียดำเป็นเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็เลยเอาเงียบออกหรือจั่งใด เป็นจั่งใดเฮามาเบิ่งต้นข้าวสิดำ
เออคือคืออยู่
หากันนำได้จักมื้อนี่แม่
โอ้ยหลายมือแล้วที่หามือแล้ว
อืม
เออไป เออไปมาลำไปบุญไปกินไปเที่ยวไปการแล้วคน
โอ้ บุญบ้านบ่หรือบุญหยังเออๆได้ยินเขาว่าบุญบั้งไฟบ่
อ๋อก็เขา
บุญกองข้าว
ไปช่วงเรือนั้น
ได้ส่งเหือบ่มื้อนี้นะ
ช่วงเรือ เขาแล้วของเขาครับนะ เที่ยวหมาก
<laughs>
ปืนหมัวอ่อนย่างเหมือนครับ โง่เหรอ สาว ว่าว่า ลำนา
ดำนา
หน้านี่ก็อยากเห็น หน้าบ่อยเห็น
แต่ว่าอ่อนนะอ่อนนะ แบบบ่ได้ไถเลยแต่อ่อน ระบมนะ
อืม
หน้าภายหน้ามันบ่แม่คือแบบเป็นหัวเป็นหัว
เอาแม่งแหละงาขายงามัน
โอ้อ้อมหัวเอา
อ๋อ
เนาะ
โอ้อ้อมหัวญ้อนว่าเวลา งัวควายเข้าเราก็รับผิดชอบตัวเองเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงยาม
แม่ มันงาม งามก่อน เขาคอย งามคอยเป็น
เป็นเบิดเราน่ะแต่งอยู่แต่งกินก็เป็น เบิดทุกอย่าง
แค่บ่มีผมวัด
แม่นแม่นมันนัว
บ่ข้าวเหรอ
แม่น กบเราคั่วยังมันยังคาว
ถามถามจากอยู่แถวไหนกันกูนะ
อ่าอยู่ปัจจุบันนี่บ่ ลูกค่ะเป็นคนใต้สาละวัน แล้วเรียนจบก็มาเฮ็ดขายขายในสวรรค์แล้วเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดอันอยู่ห้องการ ส่วนว่าลูกหั้นเฮ็ด ขายเสื้อผ้าอยู่เป็นมือเป็นแม่ค้าแม่ขายนี่แหละแม่เยลูก และเอื้อ
ออก
และเอื้อยเพิ่นน่ะซื้อดินจัดสรรอยู่นี่ ซื้อก็บ่ได้ว่าพากันซื้อสดดอกเอ้ยเฮากะดาวก็ตามบ่มีหั่นแหละแม่เอ้ย ก็ฝากเนื้อฝากตัวเด้อเจ้าก็มาลักหอยนะเจ้าคือเก่า
โอ้ยคนเล่าว่ารัก เอาโลดบ่ได้ว่า
<laughs>
หาโลด
สิมาลักหอยนะเจ้าได้นี่
หาเอาโลดหอยกระปูนี่ ปลามีเอาเลย
อ่า
หากินหาอยากวะ
เฮาผัดมากเราได้เมื่อหมู่เฮาไปเฮ็ดหยังหอยหมู่เฮาเอาไปก้อย คือปลาซิวไปยังหมู่เฮาก็ไปหมก แล้วไปใส่ขี้แล้วมาแกงคือผักอีเลิศคืออ้อน้อยๆน่ะแซ่บแซ่บ เฮาผัดแซ่บไปซั่น
เจ้ามันมีครอบครัวหรือบ่
ยังยังยังโสดแม่
อืม
ยังโสด
คนบ่แพ้เนาะคนบ่แพ้เวีย เฮ็ดหยังก็เป็นเบิด ถ้าคนดูแหละมันเป็นอันอยากเฮ็ดได้ คนขี้คร้านนี่มันบ่อยากเฮ็ด อี
พ่อพ่อบ่หาย คนบ่ค่อยเว้าด่ากับลูกกับเต้าแม่ก็เป็นคน อยู่นำแล้วอบอุ่น มีความเป็นแม่ พ่อไม่เชื่อว่าความรู้ ทำไมใจดีแม่ก็ว่าคนละเรื่องกัน เพราะว่าของกับแม่โตกับเขาความแม่กับเจ้าความเป็นแม่
รับใจเด้อ
เอาอีกแล้วสารสำนานเกิดเกียงแล้ว เอาอีกแล้วไปเห็ดคลิปจับปูอยู่บ้านก็แค่จะเห็น
สั่งเฮ็ดเวียกอยู่ทางข่อยได้
จอดบ่ได้มาบ่ได้อื่นวันจันทร์แล้วมื้ออื่นนี่ ขอกระสาทั้งนั้น รับสด
คลิปนี้ก็คือตั้งใจอยากเฮ็ดคลิปมาหาหอยหาปูหาปลาให้พี่น้องเบิ่ง
แม่ลูกกลับกันเลยแม่เด้อ
แต่ว่ามาฮอดเขียดกบก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
โดยแม่
ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ ขอบใจหลายๆ บ่คิดว่าช่องน้อยๆแบบเราสิมีคนเบิ่งถึง หกพัน คน ถึงว่าสิเป็นจำนวนที่น้อยสำหรับคนอื่นเนาะ แต่ถือว่าหลายแรงสำหรับช่องเรา ถือว่ารู้สึกตื่นเต้นแรง ขอบอกขอบใจฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย